ก็จะมีทำข้าวจี่ มาครัวกัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนปรารถนาการใดก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ นี่คือ ข้าวเปลือกที่ครัวกัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนปรารถนาการใดก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ นี่คือ ข้าวเปลือกที่ใส่บาตร แล้วก็มี ข้าว อาหารกับข้าวผลไม้แล้วแต่เราจะจัดมาด้วยเนาะขนมข้าวต้มใส่ด้วยท่านมา ร่วมบุญกันเยอะค่ะเพื่อนๆร่วมบุญกันเยอะเนาะ1 ปีมีครั้งหนึ่ง ก็ มานึ่งข้าวมาทำข้าวจี่นี่ก็ ใส่บาตรกันค่ะเพื่อนๆคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพชนของข้าพเจ้าทวยเทพทุกพระองค์ มหาเทพมหาเทวี พระฤาษี108พระองค์ทั้งวันค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็กลับบ้านค่ะ สาธุสาธุใส่กะละมังต่างหาก แล้วก็ แยกไว้ใส่ในบาตรต่างหาก บาตรพระพุทธบาตรพระธรรมพระสงฆ์เนาะ ก็จะมี ชาวบ้านนะคะเพื่อนๆ ก็คนเยอะค่ะ เขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะ สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะเม็ดข้าว เนาะเป็น ความเชื่อของประเพณีทางอีสานเนาะ ทำยึดถือมากันแต่สมัยโบราณนานการจนถึงทุก จะมีข้าวเปลือกด้วยนะคะเพื่อนๆข้าวเปลือกเข้าออก มา ทำบุญข้าวจี่ก็จะมีออกบุญข้าวเปลือก มานึ่งข้าวมาทำข้าวจี่นี่ก็ ใส่บาตรกันค่ะเพื่อนๆ คนเยอะมาก อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวจี่ก็จะใส่กะละมังนะคะ จะมีข้าวเปลือกด้วยนะคะเพื่อนๆข้าวเปลือกเข้าออก มา ทำบุญข้าวจี่ก็จะมีออกบุญข้าวเปลือกสาธุด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ เลย คุณป้าก็คุณย่าก็อยากจะออกกล้องด้วยค่ะ เขาบอกว่าขอออกกล้องด้วย อยากสวยอยากออกกล้องด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้าคุณย่าเนาะใส่บาตรกันคนเยอะมากเรียงหางยาวเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ นี่ก็คือกับข้าว สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะใส่บาตรกันคนเยอะมากเรียงหางยาวเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ นี่ก็คือกับข้าวคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพชนของข้าพเจ้าทวยเทพทุกพระองค์ มหาเทพมหาเทวีพระฤาษี108พระองค์ทั้งวันค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็กลับบ้านค่ะสาธุสาธุเรามาเกินก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ต้อง ทำบุญด้วยข้าวเปลือกเนาะเขาเรียกว่าทำบุญด้วยข้าวเปลือกเขาบอกว่าจะได้บุญเยอะนับไปเลย คุณป้าก็คุณย่าก็อยากจะออกกล้องด้วยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าขอออกกล้องด้วย <laughs> อยากสวยอยากออกกล้องด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้าคุณย่าเนาะ จะมีข้าวเปลือกด้วยนะคะเพื่อนๆข้าวเปลือกเขาออก มา ทำบุญบุญข้าวจี่ก็จะมีออกบุญข้าวเปลือก ใส่บาตร แล้วก็มี ข้าว อาหารกับข้าวผลไม้แล้วแต่เราจะจัดมาด้วยเนาะขนมข้าวต้มใส่ด้วยค่ะประเพณี คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ ภาคอีสานเนาะ ก็จะมีการทำบุญข้าวจี่นะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะ สาธุสาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะวันนี้พัฒนาทองทิพย์ พาเพื่อนๆมาทำบุญ ข้าวจี่ตาม สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวให้ ทุกหลังคาเรือนเอาข้าวเปลือกออกมา เอามาเกินก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ต้อง ทำบุญด้วยข้าวเปลือกเนาะเขาเรียกว่าทำบุญด้วยข้าวเปลือกเขาบอกว่าจะได้บุญเยอะนับเป็น ใส่บาตรอยู่ค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนๆจ๋าพัฒนาจะพาใส่บาตรค่ะ นี่ก็กำลังจะเรียงแถวกันใส่บาตรคนเยอะมากๆข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวถวายพระถวายตอนเช้าค่ะ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าทำนางพัฒนาทองทิพย์ส่งไปถึง บัวกัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนปรารถนาการใดก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะนี่คือ ข้าวเปลือกที่ใส่บาตรกันคนเยอะมากเรียงหางยาวเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ นี่ก็คือกับข้าว ให้ ทุกหลังคาเรือนเอาข้าวเปลือกออกมา ใส่กะละมังต่างหากแล้วก็ แยกไว้ใส่ในบาตรต่างหากบาตรพระพุทธบาตรพระธรรมพระสงฆ์เนาะ ก็จะมี ชาวบ้านวันค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็กลับบ้านค่ะ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะ วันนี้พัฒนาทองทิพย์ พาเพื่อนๆมาทำบุญ ข้าวจี่ตามเม็ดข้าว เนาะเป็น ความเชื่อของประเพณีทางอีสานเนาะ ทำยึดถือมากันแต่สมัยโบราณนานการจนถึงทุกปีละหนึ่งครั้งช่วงเดือน3เนาะ เดือนกุมภานี่แหละเขาเรียกเดือน3ก็จะมีทำข้าวจี่ มา สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะใส่บาตรกันคนเยอะมากเรียงหางยาวเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ นี่ก็คือกับข้าวนะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะ คนเยอะมาก อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวจี่ก็จะใส่กะละมังนะคะ สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะ สนุกกันทำบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนค่ะเพื่อนๆจ๋า พัฒนาตื่นแต่เช้ามืดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตี 4เนาะวันค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะก็กลับบ้านค่ะ สาธุสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะ สาธุสาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะ วันนี้พัฒนาทองทิพย์ พาเพื่อนๆมาทำบุญ ข้าวจี่ตาม เอามาแจกทานมาเอาทำบุญเอามาทำบุญที่วัดนะคะเพื่อนมาถวาย ครอบครัวละ1กระสอบนะคะ ถ้าบ้านหลังไหนมีเยอะก็เอาคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพชนของข้าพเจ้าทวยเทพทุกพระองค์ มหาเทพมหาเทวี พระฤาษีทั้ง108พระองค์ทั้งสาธุด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ ใส่บาตรกันคนเยอะมากเรียงหางยาวเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ นี่ก็คือกับข้าว ประเพณี คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะภาคอีสานเนาะ ก็จะมีการทำบุญข้าวจี่ไปเลย คุณป้าก็คุณย่าก็อยากจะออกกล้องด้วยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าขอออกกล้องด้วย <laughs> อยากสวยอยากออกกล้องด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้าคุณย่าเนาะปีละหนึ่งครั้งช่วงเดือน3เนาะ เดือนกุมภานี่แหละเขาเรียกเดือน3ก็จะมีทำข้าวจี่ มา คนเยอะมาก อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวจี่ก็จะใส่กะละมังนะคะ คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพชนของข้าพเจ้าทวยเทพทุกพระองค์ มหาเทพมหาเทวี พระฤาษี108พระองค์ทั้งท่านมา ร่วมบุญกันเยอะค่ะเพื่อนๆร่วมบุญกันเยอะเนาะ1 ปีมีครั้งหนึ่ง ก็ นะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะท่านมา ร่วมบุญกันเยอะค่ะเพื่อนๆร่วมบุญกันเยอะเนาะ1 ปีมีครั้งหนึ่ง ก็ เอามาเกินก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ แต่ต้อง ทำบุญด้วยข้าวเปลือกเนาะเขาเรียกว่าทำบุญด้วยข้าวเปลือกเขาบอกว่าจะได้บุญเยอะนับเป็นมา ร่วมบุญกันเยอะค่ะเพื่อนๆร่วมบุญกันเยอะเนาะ1 ปีมีครั้งหนึ่ง ก็ ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ แล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวนะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะเลย คุณป้าก็คุณย่าก็อยากจะออกกล้องด้วยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าขอออกกล้องด้วย <laughs> อยากสวยอยากออกกล้องด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าป้าคุณย่าเนาะนะคะเพื่อนๆก็คนเยอะค่ะเขาจะมากันทุกคนเลยเนาะวันนี้จะบัวกัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ